เล่นเกมหลบตากับหน้าจอ ทั้งๆเป็นเบอร์ที่เฝ้ารอ แต่ต้องไม่รับสาย เธอคงแค่โทรมา อยากพูดจาและทักทายแทนที่เคยผูกพัน รู้ตัวว่าเธอหมดเยื่อใย วันนี้เธอมีแล้วคนใหม่ ซึ่งมันต่างกับฉัน กลัวจะถามแรงๆให้ทิ่มแทงหัวใจกัน คำถามที่มันติดในใจ นาทีที่ไม่มีฉันมันดีหรือเปล่า เวลาเธอกอดเขาลึกซึ้งเท่าไร มีแต่คำถามที่คนรักเก่าไม่ควรวุ่นวาย ฉันถึงไม่อยากรับสายเธอ เห็นเบอร์ก็แค่กดรับไป เธอพูดอะไรก็ฟังไป แต่ใจมันกลัวเพ้อ กลัวไปถามอะไรให้ระคายหัวใจ คำถามที่มันดูไม่เอาไหน นาทีที่ไม่มีฉันมันดีหรือเปล่า เวลาจะกอดเขาลึกซึ้งเท่าไร มีแต่คำถามที่คนรักเก่าไม่ควรวุ่นวาย อยู่ห่างจากคนอย่างฉันมันดีหรือเปล่า ตอนเธอนอนกอดเขาชื่นใจเท่าไร มีแต่คำถามที่คนรักเก่าต้องเก็บเอาไว้ในใจ ฉันถึงไม่อยากรับสายเธอ